ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ หมู่บ้านรักษาศีลห้า บ้านศรีวิไลพัฒนา หมู่ที่ สิบสอง ตำบลศรีวิไล อำเภอศรีวิไล จังหวัดบึงกาฬ บ้านศรีวิไลพัฒนา ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบสอง ตำบลศรีวิไล อำเภอศรีวิไล จังหวัดบึงกาฬ ซึ่งตั้งอยู่ในเขตเทศบาลตำบลศรีวิไล โดยมีประวัติความเป็นมาตั้งแต่ศรีวิไลเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดบึงกาฬ ซึ่งแยกออกมาจากจังหวัดหนองคาย ตามพระราชบัญญัติตั้งจังหวัดบึงกาฬ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อันมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นต้นมา ต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ กระทรวงมหาดไทยได้ประกาศตั้งกิ่งอำเภอศรีวิไล มีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด มีการสร้างที่ว่าการกิ่งอำเภอศรีวิไล บริเวณกองบังคับการที่หมายเลขสอง จนกระทั่งวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ได้มีพระราชกฤษฎีกา ยกฐานะกิ่งอำเภอศรีวิไล เป็นอำเภอศรีวิไล ซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เป็นต้นมา ปัจจุบันอำเภอศรีวิไล จังหวัดบึงกาฬ ประกอบด้วย ห้า ตำบลได้แก่ หนึ่ง ตำบลศรีวิไล สอง ตำบลชุมภูพร สาม ตำบลนาสิงห์ สี่ ตำบลนาสะแบง และ ห้า ตำบลนาแสง ปัจจุบันบ้านศรีวิไลพัฒนา เป็นหมู่บ้านล่าสุดหมู่ที่ สิบสอง ในเขตเทศบาลตำบลศรีวิไล โดยแยกจากบ้านศรีวิไลชุมพรหมู่ที่ สอง ตำบลศรีวิไล เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ โดยมีทั้งประชาชนที่เข้ามาอาศัยอยู่ใหม่ และย้ายออกไปตั้งถิ่นฐานณที่ต่างๆ เป็นจำนวนเล็กน้อย ปัจจุบันมีครัวเรือนทั้งหมด สองร้อยหกสิบเอ็ด ครัวเรือน โดยแบ่งเป็นประชากรชายจำนวน ห้าร้อยสามสิบสี่ คน ประชากรหญิงจำนวน ห้าร้อยหก คน จึงเป็นประชากรรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันสี่สิบ คน การประกอบอาชีพของหมู่บ้านศรีวิไลพัฒนา ตำบลศรีวิไล อำเภอศรีวิไล จังหวัดบึงกาฬ ลักษณะทั่วไปส่วนมากจะมีอาชีพเกษตรกรรม และรับจ้างทั่วไป ค้าขาย รวมถึงรับราชการ ลักษณะทั่วไปของหมู่บ้านจะเป็นลักษณะเนินดินหิน ลูกรัง ศาสนสถานสำคัญของหมู่บ้านมีด้วยกันสี่แห่ง วัดอรัญญวิเวก โดยมีพระมหาธีระมหาวีโรเป็นเจ้าอาวาส วัดป่าศรีชุมภูพรญาณสังวราราม ฝ่ายธรรมยุทธ์ โดยมีพระครูจารุธรรมธาดาเป็นเจ้าอาวาส วัดสว่างวนาราม ฝ่ายธรรมยุทธ์ โดยมีพระทรัพย์ทิตุเปโข เป็นรักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดสว่างวนารามและศาลหลักบ้านหลักเมืองซึ่งเป็นสถานที่เคารพยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวตำบลศรีวิไลศาสนสถานต่างๆและสถานศึกษาแหล่งเรียนรู้ห้าแห่งดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนอนุบาลศรีวิไล สอง โรงเรียนศรีวิไลวิทยา สาม โรงเรียนอนุบาลวิภาวี สี่ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดอรัญญวิเวกและ ห้า ห้องสมุดประชาชน
เตรียมความเรียบร้อยเพื่อ เป็นการสื่อไปถึง ศีลทั้งห้าข้อ ในแนวทางของการปฏิบัติ เรียกว่าสัมมาอาชีพเป็นหลัก ในทางชาวพุทธของเราเพื่อให้เกิดสุคติ ภูมิปรากฏขึ้นในจิตในใจของชาวพุทธของเราฉะนั้นเรียกว่าสีเลนะสุคติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเรนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเยอันนี้คือเป็นการม้วนสุดท้ายของศีลทั้งห้าข้อ
ในนามของชาวอำเภอศรีวิไล ขอสนับสนุนโครงการ หมู่บ้านรักษาศีลห้านะครับ ซึ่งเป็นโครงการที่มีประโยชน์อย่างยิ่ง ต่อประชาชนในพื้นที่นะครับ
ครับสำหรับโรงเรียนอนุบาลศรีวิไลนะครับเป็นโรงเรียนในโครงการโรงเรียนวิถีพุทธและโรงเรียน รักษาศีลห้านะครับซึ่งทางโรงเรียนเองก็ได้ ทำกิจกรรมร่วมกับวัดอรัญ มาโดยตลอดนะครับกิจกรรมทุกวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา
ผู้บริหารซึ่งดำรงตำแหน่งฝ่ายปกครองดังนี้ หนึ่ง นายบัญชาจิตสันเทีย ดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน สอง นางสาวดวงเดือนแก้วนาคูลดำรงตำแหน่งผู้ช่วยฝ่ายปกครอง และ สาม นางสาวรำไพจำปีผู้ช่วยฝ่ายปกครอง วิถีธรรมที่เป็นจุดเด่นของหมู่บ้าน หนึ่ง พิธีบุญกตัญญูหรือเรียกว่าบุญเดือนสิบ สอง งานปฏิบัติธรรมประจำปีคือมีการปฏิบัติธรรมประจำปีทุกๆวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมของทุกปี ข้อมูลพื้นฐานของหมู่บ้าน ปัจจุบันบ้านศรีวิไลพัฒนาได้ดำเนินการตามโครงการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในรอบ สาม ปี ประกอบไปด้วย โครงการที่หนึ่ง โครงการหมู่บ้านสีขาว คือโครงการลดละเลิกยาเสพติดอบายมุขต่างๆ ซึ่งมีผลดำเนินงานทำให้เด็กเยาวชนและครอบครัวได้มีประสบการณ์ตรงในการเรียนรู้ปัญหาที่เกิดจากยาเสพติด ปัญหาชีวิต ปัญหาสุขภาพ เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันต่อปัญหาอันจะเกิดขึ้นกับตนเองและครอบครัว โครงการที่สอง โครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง หรือชุมชนคุณธรรม ผลการดำเนินงานได้สร้างค่านิยมและจิตสำนึกให้ประชาชนมีคุณธรรม จริยธรรม ภายใต้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา และส่งเสริมให้ชาวบ้านน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และยังเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิต และเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจแก่ครอบครัวและชุมชน โครงการที่สาม กลุ่มออมทรัพย์ กองทุนหมู่บ้าน กลุ่มสัจจะ และกลุ่มสะสมทรัพย์ มีผลดำเนินงานได้มีแหล่งเงินทุนหมุนเวียนในหมู่บ้านสำหรับการลงทุนเพื่อการพัฒนาอาชีพ สร้างงาน สร้างรายได้ และเป็นการลดรายจ่าย การบรรเทาเหตุฉุกเฉินเร่งด่วน ซึ่งนำไปสู่การสร้างกองทุนสวัสดิการและสวัสดิภาพทางสังคมของชาวชุมชนในหมู่บ้าน โครงการที่สี่ กลุ่มเครือข่ายจิตอาสาพัฒนาสังคม ผลการดำเนินงานได้สร้างจิตอาสาในหมู่บ้าน คือผู้นำชุมชน กรรมการหมู่บ้าน อสมและชาวบ้านที่เป็นแกนนำหลักในการพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ต่างๆ ตามถนนหนทาง และซอกซอยต่างๆในชุมชน เพื่อให้ชุมชนมีความสะอาด น่าอยู่ น่าชม น่ามอง สำหรับผู้ที่มาเยือนหรือผ่านไปผ่านมาในหมู่บ้าน โครงการที่ห้า กิจกรรมวันผู้สูงอายุ ผลการดำเนินงาน ได้ให้การสงเคราะห์คนชรา หรือผู้สูงอายุที่ไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ หรือประสบปัญหาความทุกข์ยากเดือดร้อนยากจนไม่มีที่อยู่อาศัย และยังทำให้ผู้สูงอายุได้มีกิจกรรมในส่วนรวมของชุมชน โดยสร้างสุขภาพจิต สุขภาพกาย ผ่านทางการร่วมกีฬาพื้นบ้าน มีการรำไม้พลองเป็นต้น สรุปการขับเคลื่อนโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า ผลการดำเนินการพบว่าคณะสงฆ์และภาคีเครือข่ายเกี่ยวข้องจังหวัดบึงกาฬ มีกระบวนการขับเคลื่อนโครงการในระดับที่ดี โดยมีหลายฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้องคือคณะสงฆ์จังหวัดบึงกาฬ ภาครัฐและประชาชนและผู้นำท้องถิ่นเข้ามามีส่วนร่วมและเป็นกรรมการในการขับเคลื่อน มีการมอบหมายให้สำนักงานเจ้าคณะจังหวัดบึงกาฬและสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดบึงกาฬร่วมกันเป็นศูนย์ประสานงานเพื่อให้วัดชุมชนหมู่บ้านได้รับแนวทางการพัฒนาความรู้และแนวปฏิบัติตามหลักศีลห้าปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงาน หนึ่ง การสนับสนุนงบประมาณของหน่วยงานราชการด้านการเผยแผ่ศีลธรรม คุณธรรม จริยธรรม สู่ประชาชนยังไม่สม่ำเสมอ ขาดงบประมาณสนับสนุนการดำเนินงานในการจัดกิจกรรมด้านสังคมลดลง ประชาชนประสบภาวะรายได้ลดลง ส่งผลกระทบต่อการสนับสนุนการดำเนินงานของโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า และด้านกิจกรรมทางสังคม ขาดความต่อเนื่องและน้อยลง สอง ระหว่างสถาบันพระพุทธศาสนากับภาครัฐ เอกชน และประชาชนยังไม่ปรากฏเป็นรูปธรรม ประชาชนก็ยังให้ความสำคัญไม่มากเท่าที่ควร ข้อเสนอแนะ หนึ่ง ทุกภาคส่วนควรเพิ่มการสนับสนุนในการขับเคลื่อนการดำเนินงาน การรณรงค์ป้องกัน และแก้ปัญหาด้านคุณธรรม จริยธรรม เพื่อให้เข้ากับบริบททางสังคมที่เปลี่ยนไป และจะได้สมกับคำว่าหมู่บ้านรักษาศีลห้า
ศีลห้า จะแก้ปัญหาชีวิตและสังคม ได้อย่างแท้จริงนั้น บุคคลผู้สมาทานศีลห้า ต้องประพฤติตามศีลห้า ตามพุทธสุภาษิตที่ว่า ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ เจริญพร
หมู่บ้านนี้มีแต่คนถือศีลที่นี่เป็นถิ่นของคนมีศรัทธา นอกจากมีชาติเรายังมีศาสนา รักษาศีลห้าคือหมู่บ้านของเรา